ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมมาครับมื้อนี้ มากินตำบักแตงครับตำบักแตงกินเลนครับบ่หิวข้าวดอกมื้อนี้ ครับบ่หิวตำบักแตงครับอัน ผมอบอันใส่หมูครับผม อบใส่หมูกินกับตำบักแตงกินเลนครับบ่หิวข้าวกินข้าวมาหาโมงแลงครับผมพี่น้อง <laughs> มาครับติดตามมาเบิ่งครับเป็นแต่ สิคือบ่สิแซ่บบ่ครับมาติดตามกันเนาะครับผม ครับผมพี่น้องมาเบิ่งครับนี่ตำแตงลุงฟางตำนี่แล้วอันนั้นย่างใส่ครับ ใส่มาถักเปีย ถักเปียแล้วก็อันแบบย่างครับอบผมอบเนาะอบใส่อันเวฟครับผม ครับ มากินนำกันครับคุณลุงฟางกินเลนนะครับ กินแก้ม นั่นเห็นบ่อันน้อยๆนึงหัน แค่น้อยๆหัน <laughs> กินแก้มครับผมมันบ่อยากเข่าครับ กินข้าวบางหาบางแรงกันเนาะครับผมมาติดตามกัน กินนำกันครับผมพี่น้องกินข้าวแลงไปเนาะมากินข้าวลุงฟางเด้อ กินตำแตงกับลุงฟางครับผมได้ก็ได้ บักเขือ บักเขือม่วงบักเขืออิหยังผมเอิ้นบ่เป็นดอกบักเขือแล้วก็ ถั่วพูครับของมักลุงฟางถั่วพูมากินนำกันครับผมพี่น้องครับพี่น้องมาครับกินกับลุงฟางครับผม ย่าง <coughs> อบใส่หมูครับ ใส่หมูเอามาถักเปีย ย่างอยู่จะมาถักเปียในซ้ำนี้ครับ อบแล้วมันก็หดเนาะ ซื้อใส่หมูมา แพ็คหนึ่ง พี่น้อง มาถักเปีย ก็เอิ้นถักอีหยังก็เอิ้นถักลูกงูบ่แห่งภาษาอันถักเชือกเนาะ ครับมาถักแล้วก็ อบที่เวฟครับบ่ได้ดังไฟขี้ข้านดังไม่ใช่หรอกพี่น้อง มันควรให้ไปนั่งเฝ้า ก็ตำแตงครับตำแตงแล้วก็ได้ถั่วพูของมาวุ้งฟางถั่วพูแล้วก็มะเขือ มะเขือเอาเอิ้นมะเขือยังมะเขือน้อยบ่มะเขือเปราะบ่ครับ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงไปเนาะทางคุณ แต่บ่ได้กินข้าวแลงครับอันนี้คือลุงฟางบ่หิวข้าวครับ เฮ็ดกินแก้มน้ำปานะ <laughs> อย่าดราม่าเด้อพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องปกติของลุงฟางครับผมเนาะ อย่าดราม่ากันเด้อครับ ใส่อ่อนครับพี่น้องใส่หมูครับใส่อ่อน เดี๋ยว ตำแตงพี่น้อง เรียกการยุ่งตำแตง เผ็ด เหนียงเครื่องเรียกพริก สดพี่น้องเบิ่งข้าวเป็นไงพี่น้อง โอ้ ครับ ไปเรือคู่ ของมากครับผมมักครับถั่วพู แล้วกินกับส้มตำกินยังไงครับ ที่แค่กินส้มตำผมจะมากินถั่วพู พวกกระลงกระลำผมบ่มักเลยครับพี่น้องผมบ่เคยกินกับกระลำ ครับ อบใส่อ่อนแต่อ่อนหมูใส่หมูครับ เขากับหูอยู่พี่น้องบ่อยาก ทำกินเรียนครับ แล้วผมกินข้าวบางหาบางแรงเนาะนี่บ่ไปหิวข้าว ลืมข้าวพี่น้องบัดใดลืม หายไปได้ น้ำยาพี่น้องน้ำยา งดดราม่าเลยพี่น้อง <laughs> อย่าดราม่าครับผม เพราะ แก่เมื่อยครับเป็นงานมาหรืองานมาเนาะน้ำบ้อนอาบเพื่อลุงฟังนะอาบน้ำครับ กินนี่ได้หมดละจังน้อยยังขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนครับมือกับสู่งานต่อ ครับน้ำยาจักหน่อยก็ได้พี่น้องเดี๋ยวว่ากันเด้อครับจะดราม่าเลยครับผม ครับผมโอเคพอแล้วครับ โอ้บะเขืองามๆพี่น้องบะเขือน้อยๆพอดีกินอ่อนดีครับอ่อนอ่อนดีดี เปิดร้านไทยไปพ่อร้านไทยมื้อนี้ครับ เอามา2ถุงอันนี้ ไม่กินหน่อยนึง จะรู้ว่า บะเขือเนี่ยมันสุกเดียวพี่น้อง คอมเมนต์บอกลุงฟังเลยครับผมก็บ่เคยกินจักเทื่อบักเขือเปราะบักเขืออันนี้แหม ส่วนมากอันนั้นซุปก็มีแต่บักเขือไล่เนาะครับบักเขือข้างกบเนาะเขือไล่บ้านเฮา ครับเป็นเขือยาว แต่เขืออันนี้เพิ่นเอาไปกินกับ ป่นกับหยังบ่คือจังไดจังได๋มันซุปได้บ่หั่นนะครับ คอมเมนต์บอกลุงฟังเด้อครับผม อ่อนดีครับพี่น้อง อ่อนดีดี ใส่ มัน ใส่หมูอบครับ เว็บ ไปทักดูกงูหรอกอะ มันไม่ใส่อ่อนครับพี่น้อง ไม่ได้ใส่อย่างผมไม่ได้ปรุงอย่างไรนี่ครับ ทักซื้อแล้วก็ใส่เกลือกับผงชูรส สมีครับ แซ่บไม่ต้องใส่หลายปรุงหลายจะไปใส่รสลงรสดีจะไปใส่ซอสลงซอสหอยครับถ้ามีก็แซ่บแล้ว นี่ก่อนครับพี่น้อง คือกัน ลุงฟางยังมากินตำแตง ตำแตงตำทั่ว ตำมะกอกบ่เท่าไรครับผมบ่ค่อยเท่าไรแต่ว่ากินอยู่บ่มากินให้กินอยู่ครับกินอยู่ กินได้แต่ว่าให้มากอีหลีคือผมมักตำแตงกับตำทั่ว มันนี่ไปเบิ่งร้านไทยอ่ะที่เอาซื้อทั่วมาตำครับ เบิ่งร้านไทยบอกทั่วเบิด เลยบอกแตงมา ไว้ซื้ออันน่ะสิ้นแห้ง ซื้อเนื้อแห้งมาทอดกับตำบักทั่ว บ่มีครับ ทั่วก็บ่มีสิ้นแห้งก็บ่มี เลยได้บักแตงเลยพอดีแล้ว ไปตำเห็นใส่อ่อนหมูพอดีครับ ข้าวพี่น้อง ครับ วันนี้ดี ไม่นี่เลยไม่เผา มันนี่บ่อยากเขา แล้วผมกินข้าวว่าง5 โมงแลงครับ นัวพอดีพี่น้อง ย่างแต่อ่อนเนี่ย สำหรับผมนะสำหรับผม บ่จำเป็นต้องไปปรุงเครื่องหลายบ่จำเป็นต้องใส่รสดีบ่จำเป็นต้องใส่น้ำซอสหอยนั่นนั่นบ่จำเป็นครับ สำหรับผมนะ ผมให้กินเองผมประมาณนี้ ที่ผมจะ ใส่เกลือ แล้วก็ชูรสครับสองอย่างว่า แซ่บ คักอยู่พี่น้องคักอยู่ครับผม ได้การอยู่ บักเขือ เทศก็บ่สมดอกพี่น้อง บักเขืออิหยังแบบที่เขาเจ้าใส่เป็นแพ็คแล้วก็มีพริกเกลือให้กินไหมครับบักเขือเทศแบบนั้นไหมมันเลยบ่สม บ่สมคือบักเขือเทศบักเขือเคี่ยบ้านเฮาเนาะบ่ว่าไง ภาษาอีสานเนาะบักขี้เคี่ยบ่คือบักขี้เคี่ยบ้านเฮา มันบ่เปรี้ยวมันบ่สมนะครับ ว่าดีครับเกลือ คือม่วงเกลือเปาะ ว่านี่ดี มันในยังขาวๆอยู่ ลุงฟางซื้อมา2ถุงนะ แล้วมือลุงฟางสีซุป ต้มซุปเบิ่งเบิ่งมันจะกินป่ะ ลุงฟางคิดว่าสิแซ่บอยู่คิดว่า มื้อครับมื้อ เบิกง่ายมาก เขาอยู่ต้มซุป ใส่หมูกับใส่ด้วยไปหรอไม่ไกลเนาะ แต่เบิ่งถ้าเข้าไปย่างทานมันจะแซ่บกว่านี้ เข้าใส่เบียบเนาะมันก็มันรีดน้ำออกมันแห้งเขาซื่อๆไหมครับมันบ่เท่าไหร่บ่สู่เข้าย่างทานบ่ได้ครับ แล้วก็ย่างย่างขี้ข้านนะข้านดังไฟครับ แกหน่อยไปนั่งเฝ้าอีกเนาะ ฟังยังเปล่าครับ ไปเวฟเอา ครับครับพี่น้อง ในการเนาะ อันนี้ครับเกลือข้าวขาวเลย ไม่บ้านนี้อันนี้เลย มื้อหลังนู้นอยู่ที่ซุปครับ ซุปมันก็ต้มไข่แล้วซุปบะเขือ เข้ากันได้ไหมน้อง ต้มไข่กับซุปบะเขือ ผมอยู่คนมัก กิน กับข้าวลาวๆครับอีสาน พวกผัดพวกทอดพวกผัดพวกหยัง ก็กินอยู่แต่ว่าของบ่เท่าไหร่ ใช่ แต่ว่าให้มักหยังผมกินมักกับข้าวอีสานมาเฮาข้าวลาวๆครับ แกงขี้เหล็กแกงใบ นี่ครับ ปั๊ม เอานู่นนี่นั่นเอาอย่างต่างๆเนี่ยอ้อมเขียดอ้อมกบอ้อมอย่างต่างๆมากขนาดนี้ครับผมป่นปลา มักกับข้าวอีสานครับ บ้านนอกเนาะบ้านนอกเฮาว่าไงคือผมคนบ้านนอกล่ะคนอีสาน <coughs> มักแบบนั้นครับ ข้าวไทย ถ้าว่ามักบ่มักกินได้บ่กินได้อยู่หังบ่ได้ว่าแบบ มักเลยสิไหมครับ กินได้ พวกใครพวกหยังก็ตามเนี่ยครับกินได้ ลุงฟางมากินกับข้าวลาวแต่ว่าผมกับข้าวลาวผมบ่เก่งนะครับผมบ่เป็นเนี่ย ผมบ่เคยเป็นกับบ่เป็นกับข้าวลาวครับเป็นกับบ่กี่อย่างครับ แต่กับข้าวพวกกับข้าวไทยกับข้าวกลางนี่ผมเป็นอยู่เพราะว่าหยังเป็นหยังเป็น คือ สมัยก่อนน่ะผมก็ ไปอยู่กับน้าเนาะน้าสาวน้องแม่ล่ะแล้วก็เปิดร้านอาหารตามสั่ง ครับก็เลยไปอยู่นำเพิ่นก็เป็นกับข้าวไทยแต่ว่ากับข้าวลาวผมบ่เป็นเนี่ยครับบอกตรงๆว่าแบบบ่อายเนาะ ขนาดแกงหน่อไม้ผมมาไต้หวันนี่ผมแกงหน่อไม้ มาแท็กแรกเลยเริ่มแรกๆที่มา แกงหน่อไม้ ผมโทรไปถามแม่ได้ว่าแกงหน่อไม้ใส่หยังเนี่ยเราถือไปแบบบ่อายเลยพี่น้อง มันก็เป็นจริง <coughs> ครับแล้วทุกมื้อก็เป็นแล้วละแกงไม่เป็นแล้ว ทำไมไม่บ่เป็นอีหลีผม แกงหน่อไม้ก็บ่เป็น วันนี้หน่อไม้มันหลาย น้องนุ่งเขาก็เอามาฝากหมู่พวกก็เอามาฝากสิ หน่อไม้หลายสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดบ่เป็นนี่ผมก็เฮ็ดบ่เป็นอีกก็โทรไปถามแม่ว่าแม่เฮ็ดแบบใดหน่อไม้ส้มก็โทรถามแม่นะครับคือผม ลูกอีสานอยู่แต่ว่าเฮ็ดกับข้าวลาวบ่เป็น เพราะว่าแต่กี้มันเราเป็นเด็กน้อยเนาะ ลูกชายหล้ากับข้าวกับน้ำก็บ่ได้เฮ็ดเทื่อมีแต่เอื้อยแต่อ้ายเฮ็ดสู่กินแล้วก็พ่อกับแม่เฮ็ดสู่กินครับบ่เคยเฮ็ด เพราะงั้นว่ายังเป็นไปอยู่นำน้า ขอนแก่นนำน้า น่าเปิดร้านตามสั่ง ประจำได้มาเป็นกับข้าวไทยเหรอครับเห็นเพิ่นเนี่ยก็ ผู้ฟังรักจำเบิ่งเอา เฮ้ยอิหยังอิหยังแหน่นี่แหม ใส่นั่นใส่นี่แหน่ก็เบิ่งเอาเมนูแบบเมนูนี้ใส่อิหยังอิหยังนี่ครับจำเอา สำหรับข้าวอีสาน ซุมื้อก็เป็นครับเป็นอยู่ซุมื้อเป็นอยู่ดอก ก็เป็นบางอย่างเนาะ บ่ได้เก่งทุกแนว ครับผม ใส่หมู ใส่อ่อนครับพี่น้องหอมดีดี หอมใส่นะครับหอมกลิ่นใส่อย่างนั้น ผิดแต่ว่า <coughs> มันบ่ได้ย่างถ่าน ถ้าย่างถ่านสิโอเค มือใส่ไมโครเวฟเอาครับ มื้อนี้มันจะบ่ได้คลิปยาวพี่น้อง โทรศัพท์ผมบ่ดีครับมันร่วนแล้ว ผมใช้ ให้คลิปยาวอะ เดี๋ยวนี้ บ่รู้เป็นหยังเด้ นี่ก็เน็ตดีอยู่เด้ครับ แล้วเนี่ยผมอัปโหลดวิดีโอน่ะเป็นมื้อผมบ่เข้าใจครับเป็นนำหยังถ้าผู้ใดรู้เด้อพี่น้อง FC ผู้ใดรู้จัก ก็แนะนำผมแหน่ นี่ผมอัพวิดีโออัพโดนอีหลีคือมื้อนี้คลิปมื้อนี้คลิปที่ผ่านมาคลิปไอ้กินข้าวอะ เอาผมอัพตา9 โมง9 โมงกว่า จนฮอด 2 ทุ่มกว่าจังอัพเสร็จแหมผมก็งงกันบ่เข้าใจคือกันถ้าผู้ใดมีความรู้เรื่องนี้ก็แนะนำลุงฟางได้นะครับคอมเมนต์บอกลุงฟางแหน่ ว่าต้องไปได้แบบใด ครับ ผมก็เลยบ่อยากเฮ็ดคลิปยาวเฮ็ดคลิปยาวมันอัปโหลด ไปคลิปอัน5-6 นาทีก็ไวอยู่เดะครับอัปคราวเดียว คือบางแลงก็อัปคลิป ของ FC ก็แป๊บเดียวครับ ก็เสร็จ5 นาทีกว่า 4-5 นาที6 นาทีจั่งซี้ก็ไว แต่พอขึ้นเวลา <coughs> อัปคลิปที่เป็น10 20 นาที20 กว่านาทีจั่งซี้โดนครับ พี่น้อง คือผมก็ เพื่อใหม่นะครับบ่เป็นก็อาศัยพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดเป็นก็คอมเมนต์บอกลุงฟางให้เด้อเป็นเพราะหยังครับที่ว่า อัปโหลดวิดีโอเป็นหยังคืออัปโหลดช้าคักแท้ คลิปหนึ่งผมอัปโหลดเป็นมื้อเลยครับ คือคลิปมื้อนี้แหละ อันนี้30 นาทีจั่งใดนี่ล่ะ20 กว่า30 นาทีแหละครับ เป็นมื้อเลยครับอัพ9 โมงกว่าจนฮอดไอ้2 ทุ่มกว่าผมเลิกงาน3 ทุ่มนะจนฮอด2 ทุ่ม2 ทุ่มกว่าเกือบ3 ทุ่มจังอัปโหลดเสร็จไหมครับผมว่าเข้าใจคือกัน จั่งใดก็พี่น้องผู้ใดรู้จักก็ คอมเมนต์บอกลุงฟางกันเด้อครับบอกแหน่ว่าเฮ็ดประมาณใดประมาณใดเนาะครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ สิลาพี่ลาน้องล่ะครับกินโดนเดี๋ยวพี่น้องสิอยากนำเนาะย้านอยากนำ ครับก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วมื้อนี้ใส่แซ่บๆพี่น้อง ใส่ผักเปียเด้อไอ้ผักดูกงูเด้อบ่ได้ผักเป็นผักดูกงูเราไปย่างครับพี่น้องมันสิหอม ครับคือท้ายนี้ก็สิขออำลาพี่อำลาน้องครับผมก็ขอให้ พี่น้อง FC ทุกๆคนทุกๆท่าน FC ของเพชรลำเพลิน FC ของมาดามหน่อยห้างนาสวีเดน ก็ขอให้พี่ให้น้อง FC ทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญมีความสุขหลายๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนครับผม ลุงฟางก็สุดท้ายเราก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับผมสวัสดีครับ